อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตออนซูมครับชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับเราเป็นผู้ออกแบบนะครับเพราะเรานั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงเสียงจริงนั่นเองครับผม
ค่ะเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะที่เราจะได้มาพูดคุยจากยอดกัลยาณมิตรจากหลากหลายอาชีพเลยนะคะซึ่งแต่ละท่านก็มีแรงบันดาลใจหรือว่าแนวทางในการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันออกไปแต่ก็มีเป้าหมายเดียวกันก็คือทำความสำเร็จให้บังเกิดขึ้นในชีวิตทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้านะคะซึ่งวันนี้เราจะได้มาติดตามกับอีกบุคคลหนึ่งค่ะซึ่งก็เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างบารมีเช่นเดียวกันนะคะ
ถูกต้องครับในสัปดาห์นี้นะครับคุณกนิกาอยู่ศรีนะครับและผมรณกรเอี่ยมกำชัยครับก็รับหน้าที่ดำเนินรายการจะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปรู้จักเรื่องราวของยอดนักสร้างบารมีผู้นี้ที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันในต่างประเทศนั่นเองนะครับแม้ว่ากว่าที่เธอจะมาพบเจอกับหมู่คณะหรือว่าวัดพระธรรมกายนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอีกเรื่องสำคัญครับคุณผู้ชมที่ต้องเรียนก็คือสวดมนต์เนี่ยเป็นยาทาภาวนาเป็นยากินนะครับทำให้แขกรับเชิญท่านนี้นะครับหายป่วยเป็นอัศจรรย์เลยครับคุณกนิกาครับอีกทั้งเรื่องราวการทำหน้าที่ของยอดกัลยาณมิตรที่ต่างแดนเรื่องราวของเธอนั้นก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับผมในวันนี้เราก็จะได้มาพบกับนะครับคุณป้าปุ่นทองอินนั่นเองครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราจะได้มาพูดคุยนะคะ
สวัสดีค่ะพิธีกรทั้งสองแล้วก็ สวัสดีค่ะพิธีกรทั้งสองและผู้ชมที่ชมในซูมนี้นะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ป้าปุ่นทองอินนะคะเป็นผู้นำบุญที่วัดพระธรรมกายออสเตรียนะคะวันนี้หน้าตาสดใสเลยทีเดียวค่ะแทบจำไม่ได้อ่ะเหมือนแบบว่าตัดผม
อื ม
เขาเรียกว่าย้อนวัยเนาะสดใสจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นคุยกับป้าปุ่นดีกว่าว่าอยากให้เล่าถึงในช่วงชีวิตตอนเด็กๆค่ะว่ามีความเป็นไปเป็นมายังไงแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอย่างไรบ้างไหมคะ
อืม ครับ
คือตอนเด็กๆเนี่ยค่ะก็ ลำบากนะครับชีวิตอยู่ในชนบทอะค่ะ ลำบากมากแล้วก็
ค่ะ
คือยังไงอะแบบ จะตามแม่ไปวัด ตอนแรกๆอะนะตามแม่ไปวัดเวลาแม่ชวนไปวัดก็จะไปวัดก็อยู่ตรงแบบวัดก็อยู่ไม่ไกลบ้าน
อืม
ครับ
นะคะ แล้วก็ ไปเห็นเขาถวายขนมถวายอะไรพอเขาไปถวายให้พระอาจารย์อยากบวชจังเลยทำไมจะได้เป็นพระมั่งนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ตอนนั้นก็คิดอยากจะกินขนมมาไม่ได้คิดอย่างอื่น
ค่ะ
อืมก็เลยได้ตามคุณแม่ไปวัดตลอดเลยเนาะ
<laughs> อ๋อคือจะไปบวชเพื่อไปกินขนม
ถ้าอยากเป็นพระอยากเป็นพระอยากได้กินขนมอะค่ะกับข้าวเยอะอะไรบ้านเรามันอดอยากบ้านเราไม่มีกับข้าวดีๆอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาเอาของไปถวายพระก็มีแต่ของดีๆของ
อ๋อ
ครับ
ปาณีตเนาะ ก็เลยอยากทีนี้ก็
ค่ะ
ก็ไปมั่งไม่ไปมั่งค่ะไปวัดอ่ะทีนี้ก็ แล้วก็โตขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง7-8 ขวบก็ต้องไปเลี้ยงควายเลี้ยงน้อง
อืม
เลี้ยงควายเลี้ยงน้องน้องน้องเยอะน้องตั้ง3
ค่ะ
คน 4 คน เราก็ต้องเลี้ยงน้องด้วยเลี้ยงควายด้วยลำบากไม่ได้ขึ้นโรงเรียนค่ะ อาศัยว่าไปที่วัดก็ไปเห็นที่ครูเขาเรียนหนังสือกันผู้ใหญ่เขาเรียนหนังสือกันก็เรียนที่วัดไม่มีโรงเรียนค่ะ
อืม ครับ ครับป้าปุ่น
ก็ไปดูเขามั่งไปนั่งดูเขามั่งบางทีก็อยากไปโรงเรียนมั่ง ก็ไปนั่งอยู่กับเขาก็พอได้เขียนได้มั่งอ่านได้มั่งอะไรงี้ก็แม่ก็ไปฝากที่โรงเรียนไปที่วัดอะค่ะ ไปฝากแล้วก็ไปนั่งเขียนกับเขา ก็กอไก่ขอไข่อะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนก็ บางทีอาทิตย์หนึ่งได้ไปครั้งหนึ่ง2 อาทิตย์ก็ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไปต่อๆกันนะคะ
อืม
พอโตขึ้นมาอีกนิดหนึ่งประมาณ10 ขวบ12 ขวบก็ เลี้ยงควายมั่งเลี้ยงน้องมั่งทีนี้ก็ไปเป็นลูกจ้างเขาอยู่โรงงานก๋วยเตี๋ยวเขาให้เดือนละ100 บาทค่ะ
ค่ะ
เดือนละ100 บาทก็อยู่ได้มา รู้สึกจะปี 2-3 ปีเขาไม่ขึ้นเงินเดือนให้
ครับ
คิดจะออกว่าจะไปอยู่ที่อื่นเขาก็เลยบอกว่าเอ้าขึ้นให้ก็ได้เขาขึ้นให้150เขาขึ้นให้อีก50เป็น150ค่ะ ทีนี้ก็เลยมา อยู่มาอีกหน่อยนึง ก็คิดจะออกพอร้านโจ๊กเขาบอกว่าไปอยู่กับฉันไหมฉันจะให้200 ก็เลยขอเท่าแก่เก่านะออกแล้วก็ไปอยู่ร้านขายโจ๊กเขาก็ให้200
อืม
บาท แต่อยู่กับเขาหลายปีอะไรอยู่กับเขาหลายปีมากแต่ลำบากตื่นตั้งแต่11
อืม
โมงอะค่ะ นอนตี 4 กว่า
อืม
ทำงานทั้งตลอดเลยไม่เคยได้หยุดเลยทั้งวิ่งทั้งเดินเวลาขายอาหารนะคะขายโจ๊กขายข้าวต้มเครื่อง
อืม ครับ คือฟังแล้วเป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตจริงๆเนาะ
แล้วก็ ค่ะแล้วเงินเดือนนี่ไม่ได้ใช้นะพ่อกับแม่เบิกออกไปใช้หมดค่ะ5-6
ครับ
เดือนเขาเบิกไปหมดเลย200นี่เราไม่ได้ใช้สักสลึงเลย
ป้าปุ่นงั้นรณกรขออนุญาตถามตรงนี้หน่อยครับว่าคือพอเท่าที่ฟังแล้วเนี่ยชีวิตป้าปุ่นเนี่ยต้องสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับเคยมีความ
อืม
ค่ะ
รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจไหมหรือว่าสามารถผ่านวิกฤตตรงนั้นเนี่ยสามารถสู้ชีวิตยังไงได้ครับป้าปุ่นทำให้มีแรงใจในการสู้ครับ
คือตอนนั้นไม่ได้คิดว่าน้อยเนื้อต่ำใจค่ะคิดย้อนหลังไปแล้วเราขอบคุณชีวิตที่เป็นแบบนั้นที่ได้มาเจอแบบนี้ค่ะ
ตั้งแต่วัยเด็กเลย อืม ว่ายังไง
เราขอบคุณชีวิตที่ผ่านมาขอบคุณความลำบากที่ทำให้เราสู้ทำให้เราดิ้นรนวิ่งมาถึงตอนนี้ค่ะ
อืม
ได้เข้ามาสู่เส้น
อืม
ทางที่เราจะ สร้างเนื้อสร้างตัวเราคิดว่า เพราะความลำบากเราถึงได้เป็นลูกจ้างเขาเราสู้ชีวิตเพื่อความอดทน ทำให้แข็งแกร่งและทำให้เรามีพลัง
อืม
การที่เขาดูถูก การที่เขาเหยียบย่ำทุกอย่างเลยอยู่บ้านนอกไปหาบน้ำมา4 หาบสลึง
ค่ะ
บางบ้านก็ให้2 หาบสลึงบางบ้านเขาก็สงสารเขาให้2
อืม
หาบสลึงบางบ้านก็ให้4 หาบสลึงแต่เราก็สู้เพราะเราอยากได้รองเท้า
อืม อ
อืม
อยากได้รองเท้าฟองน้ำเขาขายคู่ละ10
ืม
สลึงค่ะ ทำยังไงเนาะจะมีรองเท้าใส่
ค่ะ
ก็ไปรับจ้างหาบน้ำเขาไปแอบไปอาบแอบไปหาบ แม่ไม่ให้ไปหรอกแม่บอกให้เลี้ยงน้องดูน้องนะเราก็เอาเชือกล่ามขาน้องไว้กับต้นฝรั่ง
อืม
อ๋อ
ครับ
ค่ะแล้วก็ไปทำงานเพื่อจะหาเงิน
เอาเชื อกล่ามขาน้องเอาล่ามขาน้องไว้ที่ต้นฝรั่งแล้วก็ไปหาบน้ำให้เขา
อืม
ค่ะ
หาบได้หาบไว้วันนี้2 หาบเขายังไม่จ่ายตังค์เขาบอกยังไม่ครบ4 หาบยังไม่ให้สลึงหนึ่งรออีกวันหนึ่ง
อืม
ไปหาบอีก2 หาบก็ได้สลึงหนึ่ง
อ๋อ
ก็หาบมารวมไว้ก็ได้เงินก็ไปซื้อรองเท้าฟองน้ำคู่หนึ่ง10
ค่ะ
สลึง ตั้งแต่นั้นน่ะดีใจมากว่าหาเงินเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
โอ้โห
แล้วช่วงหลังมาอยู่
ตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ
แล้วก็มาเปิดร้านแล้วก็มา ขายอ่ะแล้วก็มาอยู่ร้านที่เขาอยู่กับเขาเนี่ย7-8 ปีค่ะแล้วก็มาเปิดขายรถเข็น ทำรถเข็นขึ้นมาขาย
อ๋อ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าขายข้าวผัดกะเพราขายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ไม่มีทุนค่ะเพราะว่าทุนพ่อแม่เบิกไปหมดแล้วเท่าแก่ก็ดี
อืม
ค่ะ
เท่าแก่ก็จ้ะเท่าแก่ร้านขายโจ๊กนี่ดีมาก พี่น้องเราเสื้อผ้าเขาก็เอาให้ แล้วก็ น้องเราไม่มีเสื้อผ้าใส่เขาเอาเสื้อผ้าลูกเขาเอามาให้เราก็ได้ใส่ตรงนั้นนะคะเพราะไม่มีเงินแล้วพ่อกับแม่เบิกไปหมดแล้ว
อ๋อ อืม
อืม
ไม่มีโอกาสได้ใช้เงินเดือนเลยค่ะ
อืม อื
เขาก็สงสารเขาบอกว่าทำไมนะทำไมลือทำงานมาทั้งปีทั้งชาติลือไม่ได้ใช้เงินเลย
ม
อืม
ค่ะ
เราก็บอกไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกให้พ่อให้แม่ขอให้พ่อแม่และน้องมีขนมกินมีข้าวกินเราก็ดีใจแล้ว
อ
ก็พูดแค่นี้จ้ะแล้วก็เขาก็เลยบอกว่า
ืม
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวอาซิมจะให้เงินแกเองเดี๋ยวอาซิมจะซื้อทองให้
ค่ะ โอ
อาซิมซื้อทองให้50
้
ตังค์ค่ะ
อืม
ค่ะสาธุ
แล้วก็เลย พออยู่มาได้7-8 ปีก็เลยบอกอาซิมหนูก็โตแล้วนะ หนูก็อยากจะออกไปเปิดชีวิตไปนั่นชีวิตของหนูบ้างอาซิมจะว่ายังไง หนูจะออกไปขายของไปขายอาหารขายโจ๊กขายอะไรก็ได้หรือขายผัดไทยขายอะไรอาซิมว่าเป็นยังไงเพราะเราไม่เคยทำเลยแต่ไปซื้อเขามาห่อนึงอยากกินจะขายผัดไทยแล้วก็ไปซื้อมาห่อนึงแล้วก็มาปรุงเองว่ารสชาติใช้ได้ไหม
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
จะขายราดหน้าเราก็ทำไม่เป็นแต่เราก็เพราะว่าที่ร้านขายแต่โจ๊กกับข้าวต้มเครื่องอะ
ค่ะอ้าวแล้ว
เราทำไม่เป็น
ทำไมถึงอยากที่จะไปขายเองคะอยากได้เงินเยอะขึ้นหรือว่ายังไงคะ
ไม่ค่ะคือเห็นอาเจกอาซิมน่ะพอเย็นมาคือกลางคืนมาพอเลิกขายของไปเขาไปนั่งนับเงินกันเป็นไอ้ตะกร้าเลยอะ
ครับ
อ๋อ
เราก็บอกว่าถ้าเราเปิดร้านเองนี่เราคงจะได้เงินเยอะได้ไปช่วยพ่อช่วยแม่ได้ช่วยน้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ก็สงสารพ่อกับแม่ลำบากอะไรอย่างนี้ก็เลยคิดว่า
อ่าฮะ
เราไปเปิดร้านเองเราคงจะมีกำไรดีเนาะอะไรอย่างนี้เราไม่รู้ว่าลงทุนแล้วมันจะได้อะไรเราก็ไม่รู้เราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเราไม่วางแผนชีวิตเลยค่ะ
อืม
พอถามอาซิมอาซิมก็บอกก็เอาซิถ้าแกอยากไปแกก็ไป
อืม
เดี๋ยวจะไปบอกกับร้านขายแก๊สให้แล้วแกอยากได้เตาแก๊สฉันจะบอกรับรองให้แล้วแกก็ผ่อนเอาเองนะ
อืมตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะป้าปุ่น
อืม
อายุ18หรือ19เนี่ย
โอ้
โหก็คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยหรือเปล่าอ๋อ
ค่ะ ไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ขึ้นโรงเรียนค่ะ
อ๋อเลิกเรียนแล้วอ๋อค่ะ
ครับ
ไม่ได้ขึ้นโรงเรียนไม่ได้ขึ้นโรงเรียนมาหัดเอาค่ะมาอยู่ออสเตรียก็มาหัดเอา
ทำงานอย่างเดียวเนาะ
อ๋อ
กอไก่ขอไข่มาอ่านเอาแล้วก็มาสะกดเอา
โอ้
ค่ะ
ป้าปุ่นแล้วตอนนั้นที่ทำอาชีพเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงด้วยไหมครับป้าปุ่นตอนนั้นคือมีรถเข็นคันหนึ่งเนาะแล้วก็ขาย
ไม่มีข้าวแกงค่ะ
อาหารตามสั่งแบบนั้นเหรอครับเป็นราดหน้า
ตอนที่ขายเองนี่มาขาย ราดหน้า
ครับ
ขายผัดไทย
อืม
ขายข้าวผัดกะเพราไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยครูวิไลครูอะไรเงี้ยเข้ามาพวกนักเรียนอะไรมาพวกนักศึกษา
อืม
อ๋อ
มากิน
คนเดียวเลยเหรอคะทำคนเดียวเลย
ตอนนั้นก็ ทำคนเดียวขายคนเดียวค่ะแล้วตอนหลังมาก็เอาน้องชายมาช่วย
โอ้เก่งจัง
คือขายนี่ไม่มีเตาแก๊สก็ไม่มีผ่อนเขาเตาหม้อหุงข้าวก็ผ่อนเขา
ค่ะ
อืม
กระทะก็ผ่อนเขา
อืม
จานก็ผ่อนเขา
อืม
เขามาเก็บเอาวันละ 20 บาทมั่ง30
อือหือ
บาทมั่งค่าหม้อข้าวเขาก็เก็บวันละ20หม้อข้าว4 ลิตรน่ะเขาบอกว่าถ้าซื้อในร้านน่ะเขาบอกว่าประมาณแค่800-900เองแต่เขามาขายเรา3,000
ครับ
บาทเขาเก็บเราวันละ20
อืม
อืม
เฉพาะหม้อข้าวนะคะ แล้วก็ยังเตาแก๊สอีกยังกระทะอีกยังจานอีกยังช้อนส้อมอะไรเราผ่อนหมดเลยเพราะเรารู้จักคนในนั่นหมดเขาว่าเราเป็นเด็กดีกตัญญูแล้วก็ คืออยู่กับอาเจกมานานอยู่กับอาซิมมานานตั้ง8 ปีแล้วเขาบอกว่าเขาเห็นความดีของเราเขาก็เลยให้ผ่อนหมดเลยเขาไว้ใจค่ะไม่มีตังค์สักบาทเลยออกไปอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
อืม แต่จากวันนั้นก็เก็บเล็กผสมน้อยได้ตลอดเนาะ
ทำมาจนค่ะ เนาะใช่
ค่ะแล้ว
ทำแบบนี้มาจน
เฒ่าแก่ก็ให้ตังค์
ค่ะทำแบบนี้มาจนถึงอายุเท่าไหร่คะ
ทำมาจนอายุ
ครับ
28อายุ 28 ขายอยู่เพชรบูรณ์ค่ะขายอยู่เพชรบูรณ์ขายมาหลายปีอายุ 28
โอ้หลายปีเนาะ เป็น 10 ปีอ่ะค่ะ
ค่ะอายุพอ28พอ28 29ก็มาย้ายมาอยู่นครสวรรค์
อืม
ตอนนี้นครสวรรค์นี่มาเปิดร้านอาหารเลย
อ๋อมีร้านหน้าร้านของตัวเองเรียบร้อย
โอ้โห โอ้โห
ไม่มีค่ะเช่าเขา
แสดงว่า
อ๋อเช่าเขาด้วย
ค่ะ
เก็บเงินพอได้ก้อนหนึ่งเหมือนกันเนอะไปเปิดร้าน
พอได้แล้วก็มาเปิดร้านอาหาร
ใหญ่ขึ้น
ก็ขายมีบ้านเช่าบ้านเขาแล้วก็ขายอาหารตามสั่งขายโป๊ะแตกขาย ปลาซ่อนแปะชะปลาดุกฟูปลาซ่อนฟูอะไรพวกเนี้ยหมู
อืม
โอ้โห
จุ่ม
เมนูนี้ไปศึกษาเอาเหมือนเดิมเหรอคะซื้อมากินแล้วก็แกะสูตรเอานะคะ
ค่ะทีแรกไปอยู่ก่อนไปเช่าบ้านเขาอยู่10 กว่าวันนะคะไปเลาะชิมร้านอาหารหมดเลยร้าน
ค่ะ
ครับ
อาหารไหนดังๆใหญ่ๆนี่เราก็ไปเลยลงทุนไปกินเลย
อืม
อืม
ค่ะ
กินเสร็จก็ต้องพิจารณาว่าอาหารจานนี้คืออะไรแล้วคนเข้าเยอะไหมร้านนี้
อืม
อืม
ถ้าคนเข้าเยอะเยอะร้านนี้เราก็จะเข้าไปชิม ชิมเสร็จแล้ว ถามเขาว่าจานเท่าไหร่อันนี้จานเท่าไหร่ช่วยเขียนบิลให้หน่อยนะเพราะส่วนมากเขาจะคิดตังค์เราคิดคิดคิดแล้วเขาไม่ให้บิลเราแต่เราขอบิลเราอยากศึกษาว่าราคามันเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าเป็นคนช่างสังเกตเนาะคุณกนิกาป้าปุ่นเป็นคนที่
ก็อย่างนี้ค่ะแล้วก็
จะใช้คำว่าเหมือนแดจังกึมได้ไหมคือสามารถแกะรสชาติอาหารได้ด้วยเนาะว่าเขาใส่อะไรนู่นนี่นั่น
<chuckles> มีพรสวรรค์
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็มี
ค่ะ
เพราะใจรักค่ะ
ฉันทะไงในการช่างสังเกต
ใจรักตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะชอบทำอาหาร
อ๋อ
อืม โอ้แล้วเรื่องราว
ก็เลยเป็นอาชีพเลี้ยงตัวได้
ละครชีวิตของป้าปุ่นกำลังสนุกเลยแล้วทีนี้มีโอกาสไปอยู่ที่ต่างประเทศได้ยังไงครับป้าปุ่นครับ
ค่ะ
ก็ขายอาหารอยู่นครสวรรค์นะสามีเขาก็ไป เขาเหมารถตู้ไปเที่ยวกันนะเขาเรียกว่าเอาฟลุก เออ ที่เมืองไทยก็บอกไปเที่ยวใช่ไหม holiday วันเดียวไปกลับอะค่ะ
อ๋อไป
อ๋อ
แบบเหมือนทัวร์อย่างนี้ป่ะครับป้าปุ่นครับไปเที่ยว
วันเดียว
ได้
กันมีไกด์มีอะไรอย่างนี้ไหมฮะอืม
ค่ะแล้วก็เขาก็ไปจอดที่ร้านเขาก็ไปกินอาหารกันอย่างเงี้ยไกด์เขาก็พาไปลงตรงนั้นแล้วก็เขาพอดีเขาไปกินข้าวผัด
ครับ
พอไปกินข้าวผัดเสร็จแฟนเขาก็บอกว่าข้าวผัดร้านนี้อร่อยนะฉันอยากมาอีกอะไรเขาพูดกับไกด์อะนะ
อื ม
เราก็ฟังไม่เป็นหรอกเราพูดไม่เป็นเราไม่รู้เรื่องพูดภาษาอะไรก็เราก็ไม่รู้ภาษาไทยยังไม่รอดเลย
อืม
ครับ
<chuckles> ค่ะ
อืมเนี่ยเนาะเขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจวักใช่ไหมคุณกนิกา
อ๋อ
<chuckles> มัดใจอยู่เลย
ใช่ เออแล้วยังไงคะจากข้าวผัดจานนั้นไปเป็นแม่บ้านอยู่ออสเตรียได้ยังไงคะ
<laughs> ครับ
แกก็ไปอีกแกก็ไปอีก2-3เที่ยวไปกินเองอะค่ะไปเองจากที่เขาพักอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วเขาก็ไปเองเขาเหมารถตู้ไปเองทีเนี้ยเสร็จแล้วเขาก็จะไป
อืม
อ๋อ
ขอ เขาก็ไปอีกแล้วเขากลับมาจากเขากลับมาออสเตรียแล้วก็กลับไปอีกเขาจะไปขอแต่งงานนะคะ
อืม
อ่า
แต่งงานนี่เราคุยกันไม่รู้เรื่องเขาเขียนจดหมายหาเราเราก็เขียนจดหมายหาเขา แล้วก็ไปแปลกันแปลกันไปแปลกันมา3
ฮะ
ปีค่ะกว่าจะได้แต่งงานน่ะ
เอ้ยแต่ยุคนั้นยังไม่น่ามี
<laughs>
Google Translate แล้วแปลคือต้องแปลกันยังไงครับป้าปุ่น
ต้อง ไปให้ออฟฟิศแปลค่ะค่าแปลทีละ 500ค่ะแต่สามีก็จ่าย
อ๋อ อ๋อ
นี่
ให้หมด
โอ
โอ้โห
้ โอ้สุด
สามี
เป็นไง
ยอด
จ่ายให้
คะคุณรณกร
เราก็เขียนภาษาไทยเนี่ยบางทีบางอันไหนเราเขียนไม่ได้เราก็เอาหนังสือมาแกะเอากว่าจะได้แต่ละฉบับไม่ใช่ง่าย
โอ
อือ
ๆแล้วก็มา
้
หือ
แปลให้เขาไปแปลแปลแปลเขาก็แปลแล้วก็มาอ่านเป็นภาษาเขาใช่ไหมภาษาเยอรมัน เราก็มาอ่านภาษาเยอรมันมาแปลเป็นภาษาไทยมั่งรู้เรื่องกันมั่งไม่รู้เรื่องกันมั่งสวนกันไปสวนกันมา3 ปี
อืม
อืม
พอ3 ปีก็แต่งงาน
อือหื
แต่งงานแล้วก็ตัดสินใจออกจากนครสวรรค์กลับไปอยู่บ้าน7
อ
วันแล้วก็กลับมาออสเตรียเลยค่ะ
โอ้อ้าวแล้วทีนี้แสดงว่าภาระทางที่ไทยไอ้ครอบครัวที่เราต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ต้องแล้วเหรอคะหรือเราไปที่นู่นเพื่อ
ไม่ต้องคือเรา เตรียมเงินเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วเตรียมไว้ให้แม่
อ๋อ
เรียบร้อยเพราะว่าแม่และน้องเขาก็มีเขามีธุรกิจของเขาแล้วเราก็สบายแล้ว
ค่ะ
แต่เราหาเงินไว้ให้แม่แล้วร้านเราก็เก็บไปที่เพชรบูรณ์หมดเลย
อ๋อ ค่ะ
เราขนขึ้นรถบรรทุกเก็บไปเพชรบูรณ์หมดเลยแล้วทีนี้เราก็ แม่ก็มีโครงการแล้วอย่างนี้อย่างนี้หรอแม่ไปฝากน้องไว้อะไรไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วก็ ตัดสินใจแต่งงานกับสามีเพราะว่า มาแต่งงานกับสามีจนอายุ40อ่ะ
อื
โอ้โห
ม
อ่ะแล้วตลอดชีวิตตั้งแต่ขายของแต่18มาจนถึง40เนี่ยค่ะได้ไปเข้าวัดทำบุญหรือว่าได้ทำบุญหน้าร้านกับพระสงฆ์อะไรบ้างไหมคะในตลอดช่วงนั้น
ไปค่ะวันพระนี่หยุดเลยแล้วก็ทำข้าวหม้อแกงหม้อไปวัดเลี้ยง
อ๋อ
สาธุสาธุ
พระทั้งวัดเลย
สาธุ
คือว่า
สาธุ
แต่ว่าวัดก็เข้าเหล้าก็กินค่ะ
โอ
อ๋อ
้
เป็นคนสองบุคลิก
ตอนเย็นนี่ ตอนเช้านี่เอาลูกน้องไปเลี้ยงพระทั้งวัดเลยเลี้ยงหมดเลยแล้วก็หยุดร้านด้วยวันพระนะหยุดไม่ขายของ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ตอนเย็นมาก็เอาเหล้ามา ให้ลูกน้องกินด้วยกันนั่นแหละ
อืม
โอ้โห
แล้วทีเนี้ย แล้วอยู่ตรงไหนอะบุญน่ะอยู่ตรงไหนอะถ้าเราไม่เข้าวัดธรรมกายนี่เราจะไม่รู้เลยว่าบุญเราอยู่ตรงไหน
อืม
อ
โอ้
แล้วพอเราไม่ได้ศึกืษาเรื่องพระพุทธศาสนาเลย
ม ค่ะ
ครับอ่ะป้าปุ่นงั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะพักเบรกที่หนึ่งเนี่ยครับขออนุญาตถามเลยว่าแล้วพอไปอยู่ที่ออสเตรียแล้วเนี่ยครับได้มีโอกาสเจอหมู่คณะหรือเจอวัดพระธรรมกายได้ยังไงครับป้าปุ่นครับ
เนี่ยค่ะ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาไปบวชอุบาสิกาแก้วเมื่อปี53อะค่ะ เขาเอาหนังสืออยู่ในบุญมาให้อ่าน
ค่ะ
อืม
พออ่านเสร็จแล้วเราป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ โรคปวดขาโรคปวดหัวโรคปวดหลัง
อืม
โรคคัน
<chuckles>
โรคท้องผูกโรคนอนไม่หลับน้ำเหลืองไม่ดี
โอ้สารพัดโรค ครับ
แล้วก็โรคซับจางค่ะโรคหนึ่งคือโรคซับจาง
โอ้ อ้าว
<laughs>
รักษายากอยู่นะคะ
ทีนี้ก็
ก็คือโรคต่างๆเหล่านั้นน่ะเพิ่งไปเป็นที่ออสเตรียหรือว่าเป็นที่ไทยอยู่แล้ว
อยากหาย มาเป็นที่ออสเตรียอยู่บ้านไม่เคยเป็นค่ะอยู่เมืองไทยไม่เคยเป็นเลย
อืมอยู่เมืองไทยแข็งแรงดี
อ๋อ อาจจะเป็นเราต้องปรับตัวกับภูมิอากาศภูมิประเทศอะไรต่างๆก็ได้นะคะแล้วยังไงต่อคะ
ค่ะ ไม่เคยมีโรคอะไรประจำตัวไม่มีโรคประจำตัวเลยอยู่เมืองไทยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็พอมาอยู่ออสเตรียนี่ก็มาหนังสืออยู่ในบุญอ่านแล้วก็ไปเจอเบอร์โทรของวัดธรรมกาย
อืม
ค่ะ
เจอเบอร์โทรปุ๊บ ลุกขึ้นมาโทรเดี๋ยวนั้นเลยมาโทรเข้าวัดธรรมกายเขามีเบอร์ด้วยดีใจว่าสร้างองค์พระแล้วจะหายเขาบอกให้สร้างองค์พระแล้วจะหาย
อื
อืม
ม
จริงหรือเปล่าเนี่ยเขามีอย่างนี้ด้วยเหรอเขาบอกพระ1 ล้านรูปอยู่ธรรมกายเจดีย์ว่ามันมีด้วยเหรอเราอยู่เมืองไทยตั้งนานเราทำไมไม่เห็นทำไมไม่รู้จัก
อืม
ค่ะ
ทีนี้ก็เลย โทรไปเลยโทรไปเมืองไทยเขาบอกว่าอยู่ที่ออสเตรียก็มีนะอยู่เมืองไทยอยู่ออสเตรียมีวัดนะวัดอยู่ตรงไหนอ่ะ เขาก็ถามเราว่าอยู่เมืองไหนเราก็บอกไม่รู้ ออสเตรียอยู่อำเภอไหนไม่รู้
อ่า อ่า <chuckles>
<chuckles> ก็แสดงว่าจริงๆเวลาป้าปุ่นอยู่ออสเตรียนี่คืออยู่แต่ในบ้านสามีอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
คือไม่ได้ออกจากบ้านเลย
อยู่ในบ้านด้วยแล้วก็ทำงานด้วยค่ะแต่ว่าทำงานนี่พูดภาษาไม่เป็นหรอกสามีเอาไปฝากไว้ร้านอาหารแต่เราทำอาหารเก่งแต่เราพูดไม่เป็นไม่รู้ภาษาเลย
คือ อ๋อ อืม อืม
โอ้เก่งอ่ะ
เขาก็บอกว่าอยู่ไหนเขาบอกให้อยู่วัด ออสเตรียมีวัดอยู่ที่เมืองลิ้นนี่แน่แต่เราไม่รู้ว่าเมืองลิ้นอยู่ไหนพอดีน้องแจงอ่ะน้องแจงเข้ามาที่วัดใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
แล้วทางเมืองไทยเขาโทรมาที่วัดอ่ะแล้วโทรมาที่วัดวัดก็โทรกลับมา4
ครับ
ทุ่ม
ครับ
ค่ะ
สามีก็บ่นว่าทำไมโทรดึกจังมาป่านนี้มาโทรเพราะว่าที่นี่4 ทุ่มไปแล้วเขาจะไม่โทรไงเลยเราดีใจเราลุกขึ้นมา
อืม
อืม
โทรไม่รู้เมืองไทยกี่ทุ่มกี่ยามเราก็ไม่รู้
อืมค่ะ
น้องแจงก็รู้จักเนาะน้องตู้รู้จักเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
รู้จักครับ
น้องแจงก็เลยบอกว่า โทรไปโทรมาบอกว่า คุณป้าอยู่ที่ไหนตอนนั้นเขาเรียกคุณพี่คุณพี่อยู่ที่ไหนบอกอยู่ที่ออสเตรีย ออสเตรียอยู่เมืองไหนไม่รู้
ค่ะ
อยู่อำเภออะไรไม่รู้
<chuckles> <laughs> อ่าแล้วยังไงต่อไม่รู้แล้วไปยังไงคะ
แต่ทีนี้ น้องแจงก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ทางวัดติดต่อไปนะคะเขาก็บอกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้น้องแจงก็เลยกลับไปเมืองไทยแล้วเขาก็ให้ทางวัดติดต่อมาอาจารย์
อ๋อ
ตอนนั้นอาจารย์พิษณุเป็นเจ้าอาวาสคนแรกอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์พิษณุกับอุบาสกคนหนึ่งอุบาสิกาคนหนึ่งคือป้ากิ่ง
ครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะป้ากิ่งก็เลยโทรมาบอกว่า จะมาเยี่ยมบ้านนะ พระจะมาเยี่ยมนะบอก เราก็ได้ยินไปทำงานก็ได้ยินเขาบอกว่าอู้วัดนี้อย่าไปเข้านะ
อืม
เดี๋ยวเขาจะมีคาถาเรียกเงินออกจากกระเป๋า
<laughs>
<laughs> แล้วยังไง
โดยที่เราเคลิ้มเราไม่รู้ตัวว่างั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ธรรมดานี่คนที่ได้ยินข่าวที่ไม่ดีเนี่ยเขาจะหนีใช่ไหมแต่ป้าปุ่นไม่ใช่ป้าปุ่นอยากเข้า
อืม
อ๋อ
อยากรู้อยากไปพิสูจน์ว่า
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ถ้าไม่ดีจริงแล้วทำไมมีคนเข้า
ค่ะ
ทำไมมีคนไปเยอะ
อืม
ค่ะ
แต่ถ้ามีคาถาเรียกจริงทำไมเขาเรียกเอาแต่ด็อกเตอร์เอาแต่ เศรษฐีทั้งนั้นเข้าไปเราก็ยังสงสัยไง เราบอกว่ายังไงเป็นไงเป็นกันวะเข้าไปลุยเข้าไปดูเลยเข้าเราไปพิสูจน์เราไม่
<chuckles> ค่ะ
ครับ
ต้องกลัวว่า เงินอยู่ในกระเป๋าเราถ้าเราไม่พอใจจะควักออกมันจะไม่ออกได้ยังไงถ้าเขา
เออ <chuckles>
บอกเขามีคาถาเรียกออก
ครับ
ใช่ใช่
โอ้ป้าปุ่นแล้ววันแรกที่พระอาจารย์กับพี่ๆอุบาสกอุบาสิกาไปที่บ้านเนี่ยครับเล่าภาพบรรยากาศให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับ
คาถาเรียกออก
แล้ววันนั้นสามีอยู่ด้วยไหมครับวันนั้น
โอ้โห ไม่อยู่พอดี ทีแรกป้ากิ่งเขาโทรมาเขาบอกว่าจะไปเยี่ยมวันนั้นวันนี้บอกอู้ทำไงล่ะ สามีก็อยู่นี่แล้วเราจะทำยังไง เราบอกไม่ตายแน่ๆเลยตายแน่ๆเลยเขาต้องด่าเราแน่ๆเลยคิดอยู่นะ
ค่ะ อ่า
พอดีสามีบอกว่า ที่รักฉันจะไปเที่ยวเยอรมันนะเฮ้อวันไหนอ่ะ
ค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
เขาบอกว่าอีก2 วันจะไปแล้วนะไป4 วันบอกโอ้ยสาธุ
<chuckles> สาธุต่อหน้าสามีด้วยไหมหรือสาธุในใจ
สาธุไล่เลยอ่ะ
จ้า ไม่รู้ว่าสาธุไปเรื่อยๆเนี่ยบอกว่าสาธุ
อื ม
ความฝันของเราเป็นจริงแล้ว
ครับ
ถ้าพระมานี่เราสบายเลยคิดอย่างนี้นะคิดอยู่แต่เราไม่ได้พูดกับใคร
อ่า ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็นี้ก็เลย บอกหลวงปู่หลวง บอกว่าเจ้าพระคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราก็อย่างนี้อยู่แล้วเนาะ ขอให้ข้าพเจ้าจะหายป่วยหายเจ็บก็ขอให้เจอพระวัดนี้เถอะขอให้ลูกได้เดินทางได้สะดวกสบายแล้วลูกจะได้สร้างองค์พระ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จะได้สร้างองค์พระเราจะได้สร้างองค์พระแล้วขอให้ถ้าลูกจะหายจริงๆถ้านั้นจริงๆก็ขอ
สาธุสาธุ
ให้ได้สร้างองค์พระเถอะอะไรอย่างนี้ไงก็อธิษฐานอยู่ในที่นอนนะคะไม่มีพระหรอกในบ้านไม่มีพระเลย
ครับ
อืม พระอาจารย์มาแล้ว
อธิษฐานเสร็จ พอสามีก็ไปแล้วพระอาจารย์ก็มา ทีนี้เขามาเปิดทีวีให้ดูพระอาจารย์มาเปิดทีวีให้ดู ทีวีนี่คือ มีนางเขาเปิดนางฟ้าให้ดูที่ว่าทำบุญอะไรแล้วจะได้อะไรค่ะนางฟ้าที่
อ๋อ
เทพอักษรน่ะพระอาจารย์มาเปิด
ครับ
ค่ะ
ทีวีให้ดูจอใหญ่ๆเลยยกขึ้นมา
ค่ะ
โอ้ตายแล้วเราอยากแล้วเราเป็นคนรักสวยรักงามพอเห็นเทพธิดาคนนั้นน่ะเขากระพริบตาทีนะเขากระพริบตาทีเนี่ยโอ้สวยไปหมดเลย
อืม ครับ
<chuckles> ค่ะ
ไหนจะโรคไหนโรคก็จะหายถ้าเราสร้างองค์พระโรคก็จะหายแล้วเราจะเป็นเทพธิดา
อา
เราจะไปอยู่บนสวรรค์แล้วเราจะสวยขนาดนี้แล้วทองเพชรไม่ต้องซื้อเนรมิตเอาอะไรคิดไปนู่น
ค่ะ
คิด
อืม
ตอนนั้น มีเงินอยู่ 2,000 กว่ายูโร
ครับ
เก็บไว้ตั้งนานเขาให้แล้วก็เก็บพันผ้าเช็ดหน้าไว้ญาติไปทั่วเลยกลัวเขาเห็นกลัวเขาว่ามีเงินนะจ๊ะ
ค่ะ
เขาให้เท่าไหร่ก็เก็บไว้
ค่ะ
พับไปพับมานี่เวลาลอกออกมานี่มันดังแควกเลยนะมันกรอบอ่ะ
อืม <chuckles> แต่ว่าเก็บไว้นานมาก
โอ้ โอ้
เก็บไว้นานค่ะสะสมไว้นานน่ะ
ครับ
พอเราจะได้สร้างองค์พระเราไม่ได้นึกเสียดายเลยค่ะขอให้หายป่วยแล้วขอให้เราได้เป็นนางฟ้า
โอ้สาธุสาธุ
อืม
พระอาจารย์ก็มาสอนให้สวดมนต์ให้นั่งสมาธิ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้ทานศีลภาวนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ปลื้มมากวันนั้นปลื้มมากแล้วก็ชวนคนน่ะสร้างวันนั้นใน16
ค่ะ
องค์ชวนเพื่อนๆด้วยเราไม่รู้จักเขาเล
โอ้สาธุ
โอ้โห
ยก็พากันมาจ้ะ
สาธุ
สาธุอ๋อก็คือวันนั้นรวมคนมาเราไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะพระอาจารย์ถามว่ามี
อ๋อ
พระอาจารย์บอกว่าป้าบ้านป้ามีกี่คนบอกว่ามีอยู่ 4-5 คนเพราะเราไม่รู้จักใครงั้นเนี่ยบอกเพื่อนต่อเพื่อนเพื่อนต่อเพื่อนเขาบอกกันมา
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ป้าก็เลยบอกว่าโอ้สบายเลยชวนเขาได้ตั้ง16 คนนะจะไม่มีใครรู้จักเลยเราก็ไม่รู้จักเขาด้วย
โอ้สาธุสาธุโอ้เรื่องราว
โอ้โห
เราก็สร้าง
ของป้าปุ่นกำลังเข้มข้นเลยครับคุณกนิกาครับเดี๋ยวต้องเข้าสู่ช่วงต่อไปครับเดี๋ยวเรามาฟังว่าโอ้พอได้เจอเส้นทางการสร้างบารมีแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวในช่วงนี้พักสักครู่เดียวนะครับ
ยอดเยี่ยม ค่ะ ค่ะ ใช่
ของเรา